ที่กองพลทหารม้าที่ 1 อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหาร ผลัดที่ 1 นะครับประจำปี 2565 ที่เข้าประจำการตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ของหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารม้าที่ 1 ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อพบปะพูดคุยให้เห็นถึงความห่วงใยของผู้บังคับบัญชาในฐานะที่ทหารใหม่คือบุคคลในครอบครัวของกองทัพบก ผู้บัญชาการทหารบกได้ขอบคุณหน่วยฝึกทหารใหม่ที่ให้ได้การดูแล เตรียมการฝึกตามนโยบายของกองทัพบก มุ่งให้ทหารใหม่มีความรู้ด้านการทหารมีวินัยปลูกฝังอุดมการณ์ความรักความสามัคคีและพัฒนาศักยภาพของทหารใหม่ในทุกมิติ ผลักดันนะครับความถนัดของทหารแต่ละบุคคลควบคู่กับการเพิ่มโอกาสต่อยอดการรับราชการในอนาคต หลังจบการฝึกทหารใหม่ทุกคนจะมีความพร้อมในการทำหน้าที่ด้านความมั่นคงการช่วยเหลือประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกที่มีความพร้อมในด้านระเบียบวินัยสามารถปฏิบัติตามภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีระบบมากยิ่งขึ้นครับ
ในโอกาสนี้เองนะคะผู้บัญชาการทหารบกนั้นก็ได้กล่าวชื่นชมทหารใหม่ในความเสียสละที่ได้เข้ามาทำหน้าที่เพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองและเป็นกำลังสำคัญของกองทัพบกการฝึกทหารใหม่ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เชื่อว่าทุกคนนั้นจะผ่านไปได้ด้วยดีและจะได้เห็นถึงคุณค่าในสิ่งที่ตนเองนั้นได้ปฏิบัติซึ่งผู้บัญชาการทหารบกก็ได้กล่าวเน้นย้ำให้ผู้บังคับหน่วยดูแลทหารใหม่อย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้มีการช่วยเหลือดูแลครอบครัวทหารใหม่ที่ได้รับความเดือดร้อนตลอดจนทหารใหม่ที่มีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงก็ให้ปฏิบัติภารกิจที่เหมาะสมนะคะทางนี้ทางด้านของกองทัพบกก็ให้ความสำคัญต่อความเป็นอยู่สิทธิสวัสดิการตลอดจนการฝึกทหารใหม่เนี่ยเป็นการเปรียบเสมือนการสร้างคนให้กับกองทัพแล้วก็ประเทศชาติมีนโยบายในการฝึกทุกคนจากบุคคลพลเรือนเปลี่ยนเป็นผู้ที่มีวินัยโดยหลังปลดประจำการก็จะสามารถดูแลตนเองและครอบครัวต่อไปได้นะคะ ในโอกาส